ผมเห็นด้วยกับท่านสสโรมว่าอ่ะมันมีความมันไม่ได้มีความตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
ครับ อืม
ผิดกับตอนที่เราเป็นรัฐบาลเพื่อไทยใช่ไหมเราแก้ปัญหาเรื่องนี้จนลด
อา
ความเสียหายจากไอ้ call center ต่อประชาชนไทยเนี่ย สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วที่ท่านโฆษกโต้งมาอภิปรายว่าเฮ้ยของเขาทำได้เป็นมากกว่าอีกเป็นหมื่นกว่าล้านแล้วอันนั้นมันเป็นเงินหมุนเวียนเพราะฉะนั้นมันแค่เป็นเงินที่มันโอนกันไปโอนกันมาในหมู่สแกมเมอร์มันคนละเรื่องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยจริงๆฉะนั้นความเสียหายเอ่อเราป้องกันลดความเสียหายลงแล้วด้วยการตัดน้ำตัดไฟแล้วจริงๆแล้วผมว่าเอ่อการที่มันมีการกระทบกระทั่งกันชายแดนเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่
เออ เออ ครับ อืมอือๆ อือ ๆ
อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำไว้ก็ได้เพราะว่าตอนนั้นถ้าจำได้มีช่วงนึงที่เรามีการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมแล้วก็บอกเอ้ยเรารู้นะตึกยี่สิบห้าชั้นตรงนั้นเป็นแหล่ง
อา
call center แล้วสังเกตดูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆพังลงทุกทีอันนั้นคือความตั้งใจจริงจะแสดงให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีความตั้งใจจริงในการทำแบบนี้
ครับ อืม
สมัยนี้ ความดุดันตรงนั้นของรัฐบาลนี้มันหายไปไหนที่เราเห็นมากที่สุดคือตั้งกรรมการ
อืม ครับ
ด้านต่างๆแล้วดูรายชื่อแต่ละคนแล้วเราก็
เออ
ไม่ขอพาดพิงแต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะใช่หรือเปล่ากับความจริงจังตรง
ครับ action ของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์คือการตั้งคณะกรรมการ
อืม
ตั้งคณะกรรมการ ตั้งคณะกรรมการแถลงข่าว
ถูก
ถ่ายรูป เนี่ยใช่ไหม
จะเซ็น เอ็ม โอ ยู
เออ
ผมก็ยังงง
ซึ่งความจริงมันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานอยู่แล้ว
มันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานอยู่แล้ว ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู